มาซื้อให้แล้วว่า
บ่มีคิดว่าสิมีไผสิว่ามาลงเงินซื้อให้แล้ว
บ่แม่นน้อยเนาะ
บ่แม่นน้อย
มันน้อยลูกเอ้ย
บ่ว่าบ่แม่นว่าแม่ก็เว้าความซื่อแต่500กีบ1,000หมู่ก็ยังบ่อยากให้นะลูก1,000กีบ
ระดับ10 ไปละ ซื้อแดนลงไปฮะ
แม่นแล้วพู้นเนาะ
แม่นเบิด
พอทางแป้นไปแล้วเด้ฮะ
เออ
ฮอดแดนมันไหนอัน
ว่าเจ้าบ่ทางภาคน่ะ
พอเองแล้วทาง
แม่นแล้วเพิ่นน่ะทาง
เออ
ลงทางอีกนะ
สิเอาแรงมาแต่ไสเฮ็ดบัดนี้เพิ่นซื้อให้แล้ว
<laughs>
<laughs> สิเอา
แม่น
มัน
แรง
น่ะเด่นเด้เด้อตัวน่ะ
เอาก็เอาแต่แดนนี่ออกแล้วก็คุ้มแดนปั๊บของ
พู้นเด้
ทางแดดเว้ยล่ะ
เออ
ของเฮ็ดหัวขันไว้ซื่อๆตัวนี้ มันเฮาอยู่นี่ไม่แห้งเอาก็
เออๆๆ
เอาแดนตัว
เออหัวสิไข่
ไว้พู้นนี่ เถอะ
ผู้
ดุมันเด้อพี่น้องนี่ตื่นมาแล้วก็หิ้ว
หัวสิไข่แล้วยามนั้น ยามฝนเฮาก็เอาขึ้นเทิงลูก เอาขึ้นกุนไปผูกเทิง
ยามนี้เราก็ลงมาลุ่มเนาะ
เออลงลุ่ม
อ๋อ
ยามฝนเฮาเอาขึ้นเทิง
แบบเพิ่นปลูกนี่ปลูกปะแบบธรรมชาติแบบให้มันใหญ่ธรรมชาติเป็นหมากถั่ว
มักถั่ว
หมากถั่วเซแบบมันเป็นเองบ่ได้รดบ่ได้ฉีดยา
เป็นเองบ่ได้ฉีดยา
เออ
มีแต่มันเป็นเองมันก็เก็บ มันเป็น
เดี๋ยวนี้แม่ตู้แต่ว่าใต้เบิดมันยังน้อยเดียวนี่
เออๆมันบ่แม่นยามมันตะวะ
แม่นอยู่มันโยกเท
อันนี้
มากรุงเทพมากรุงเทพ
กิน กินเป็นบ่
กินอันมันเป็นอยู่ไปลวกกินกับแจ่วกับหยังต้ม
เออ
ขมอำลำ
อืมๆๆ
อะไรแม่ล่ะ
<laughs> อ้าวอันนี้ไข่สองแตะเนาะทางแม่เพชรเพิ่นว่าให้ซื้อไข่มาให้แม่อุนี่เด้อว่าซั่นเนาะ สบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับซ่อง แม่บุญมาบ้านเฮาเนาะพ้อกันอีกแล้วพี่น้องก็ยังอยู่ เนี่ยอยู่เฮือนแม่อุอินปอนก็พ่ออุย่อเนาะ หรือว่ามาเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่หรือว่าให้แม่ เพชรแล้วก็ทางเอื้อยจุลี่เนาะ ซื้อดินให้เราพี่น้องในราคา14ล้านเนาะ ถือว่าสำเร็จไปแล้วพี่น้องเฮ็ดใบซื้อขายแล้วก็ใบมอบกรรมสิทธิ์เนาะเอาทางแม่บ้านแม่หยังเพิ่นมาลงบทบันทึก คักแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าบ่มีปัญหาหยังเนาะเฮากระจายให้เราเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย คือว่า มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้ออกเมื่อเนาะก่อนสิออกเมื่อเฮาก็ต้องไปลมไปหยังกันอีกเทื่อนึง ดินของเพิ่นก็ ยาวอยู่พี่น้องเอ้ย59เมตรเนาะ เหลืออีก5เมตรก็ถือว่าฮอด60มันยาวพี่น้องมันยาวพู้นแหละพู้นพู้ ต่อหน้ารถที่จอดอยู่พู้นจากบ่อนนี้กับบ่อนที่สะบุญยืนอยู่พี่แหละยาวไปพุ่นอันบ่อนนี่ก็สิประมาณนี่10 เมตรเนาะประมาณ10 เมตรจากริมเซนี่นะบ่อนมันสูงนี่ประมาณ10 เมตรนี่แหละส่วนทางลุ่มมันสิเป็นนั่นริมเซบ่อนที่เพิ่นปลูกผักปลูกมีนั่นก็ดีใจน้ำเล่าแม่อุก็ดีใจจนไห้พี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเนาะสบุญก็ขอบบุญขอบคุณไปทั้งแม่เพชรแล้วก็ทั้งเอื้อยจุลี่เนาะที่ให้เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บจะได้ความไข้อย่าสุมีเนาะถือว่าจบแล้วพี่น้องเอ้ยเวียกงานมื้อนี้ก็ถือว่าจบแล้วเนาะเดี๋ยวสิเข้าหาทางแม่อุก่อนผู้นั่งเฮ็ดใบผักบัวอยู่สิปลูกผักบัวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะลักแดนเนาะก็สิอยู่ประมาณนี้แหละผู้ทางพ่ออุก็ได้เอ้ยเนาะ <laughs> สบายดีเด้อพ่ออุเด้อสบายดียามแลงสบายดีโดยสบายดียิ้มเป้ยๆวันนี้
นิ่ม
<laughs> ยิ้มเป้ยๆสองเฒ่าวันนี้
แม่ก้อนนี่ยิ้มไปเปื่อยแน่แม่ก้อน
ยิ้มทั้งน้ำตาเลยแม่อุ
<laughs> มันสิไปให้เลยเนาะ
ทั้งยิ้มทั้งไห้ทั้งยิ้มทั้งน้ำตาสบายดีนะแม่อุเด้อ
สวัสดี
เลยเป็นจังไดความรู้สึกตอนนี้
ดีใจหลาย
อย่ามาหุ้มพี่ดีใจหลาย
ดีใจ <chuckles>
ดีใจแฮง
ดีใจแฮงจนน้ำตาออก <chuckles> ความดีใจ
<laughs> ดีใจแฮงจนลงไห้เนาะ
<laughs> ร้องไห้ดีใจแล้วบ่มีไผสิช่วยเหลือคืออันนั้นเจ้าแม่ใจบุญ
แม่น
โอ้
ดีใจแฮง
ดีใจแฮงเคยคิดอยู่บ่สิมีผู้มาช่วยปานนี้
<chuckles> ก็บ่เคยคิดจั่งซี้ใดสิว่าสิมีผู้มาช่วยเห้ลือ
โอ
ก็บ่ได้นึกได้ฝันดอกลูก
แล้วบ่ได้นึกได้ฝันหยัง
ว่าสิมีผู้มาช่วยมาเหลือพ่อแม่ทางนี้หั้นล่ะ
บ่คิดว่าเพิ่นสิมาซื้อดินซื้อดอนให้ปานนี้เนาะ
บ่คิดว่าเพิ่นสิมาซื้อดินให้
จนบ่ได้คิดว่าแนวนั้นแนวนี้ซ้ำบ่คิดเห็นว่าโอ้ยเพิ่นสิมาช่วยมาเหลือบ่
จนบ่คิด
ก็บ่เคยคิด
พ่อแม่ก็จนบ่ได้คิด
บ่ได้คิด
ว่าซั่นซะ
คิดบ่ถึงว่า
หยัง
คิดบ่
เพิ่นสิ
คิดบ่
ถึงได้
มาซื้อให้เราเงิน
ถึงว่าเพิ่นสิ
คิดบ่ถึง
บ่แม่นน้อยเนาะ
เงินบ่แม่นน้อย
โดยดินดอนนี่แหละนี่เจ้าบ่ได้ว่าเอ่ยอยากได้อยากขอแต่ว่า
บ่เฮาก็บ่ได้ว่าแนวนั้นแนวนี้เนาะ
เพิ่นให้เรา
แม่เพิ่นให้
เพิ่นก็ช่วย
เอง
เองเพิ่นช่วยเองโอ้ยสาธุให้เพิ่
เหลือเองหั้นแหละเพิ่นก็เบิ่งเบื้องเราคือ
โดย
นอยู่ดี
กัน
เงินบ่แม่นว่าน้อยๆเพิ่
มี
มันบ่แม่น
บ่แม่นน้อย
นก็ยังมาช่วยหั้นนะโดย
น้อย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีให้เพิ่นมั่งเพิ่นมีขึ้นเมือกๆเด
เงินระดับ10 กว่าล้านมันก็สมควรเด้อลูกเอ้ย
โดยโดย
้อ
มันขอบใจนำเพิ่น
แม่อันนั้นแม่เพชรบ่
โดย
แม่
แม่เพชร
แม่เพชร
เพชร
กับ
กับเอื้
แม่เพชร
อยจุลี่โดย
นาง กับนางจุลีลูกกับแม่บ่
ลูกจุลี
โดยแม่ฮักเพิ่นก็บ่แม่นแม่แท้ๆแต่ว่าเพิ่นก็พัวพันคุยกันคุมื้อเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ โอ้แม่ฮักโอ้แม่ฮัก โอ้ หวา
โดย
ขอให้แม่เพชรกับนางจุลีเด้อให้อยู่ดีมีแรงเด้อให้มีขึ้นเมือกๆเด้อให้มั่งให้มีให้นั่งกินนั่งทานเด้อ
โดย เพิ่นก็คุยกันแหละเพิ่นอยากช่วยเหลือซุมเจ้าและอยากซื้อดินให้เพราะว่าซุมเจ้าปลูกตูบปลูกผาใส่แบบนี้หั้นนะอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังใส่นี่นะ
แม่ แม่น
เพิ่นก็เลยว่าเอาไปซื้อให้เลาซะอีตนเลาว่าซั่น เออให้เลาเฮ็ด้
แม่นแล วทุกข์แท้ๆบ่มีฮอดดินสิอยู่อยู่คุมื้อก็อยู่ดินเอื้อย
โดย โดย
ดินเอื้อยของผู้พ่อบ้านโกนี่ล่ะดินเอื้อยเพิ่น
เออ
เพิ่น
ขออยู
โดย่
หั้นแหล้ว
โดย มีแต่แนวนี้แหละมีแต่ซุมเจ้าก็ เฮ็ดให้มันแปลนนะบัดนี้
เอ้ยให้พ่อเจ้าเฮ็ดมันแป
เฮ็ดให้มันแปลนบัดนี้ยามฟ้ายามฝนก็ปลูก อยู่เทิงพี้ก็ได้บัดนี้
พ่อตู้สิปลูกบักถั่วเด้อลูก
ปลูกหมากถั่วได้เต็มนี่แหละ
เออยามฝนเนาะ
แต่ว่าเราบ่ทันได้มีน้ำประปาปะหยังหั้นน่ะลูก
บัดเจ้าเที่ยวมาก็พอได้ ยามฝนจะสิได้
อืม
บัดนี้เราก็ต้องได้ปลูกแต่บักถั่ว
ปลูก
อืม
แนวมันบ่ได้รดน้ำหั้นน่ะลูก
ยามฝน นะ
โดย
คันเราได้จะปลูกผักปลูกหยังเสริมเราผัดบ่มีแนวรดมันลูก
เราบ่มีน้ำมันมีน้ำปลูกผักเออ บ่มีแนวรด
บ่มีน้ำ
โดยโดย
ยาม
ว่าซั่นซะ
โดย
ฝนหั้นคะแน่
คันยามฝนเราก็ปลูกเป็นบักถั่วบักหยังลูก
โดยโดยเอาเนาะ
มีน้ำ
นั่น
มีแต่เรื่องหนังเศษหนังสือเนาะ หนังสือโตที่ว่าอั่น ที่ใบซื้อขายกับใบมอบกรรมสิทธิ์นั่นแหละ
โดย
มีแต่เราสิเอาไปเฮ็ดก๊อบปี้ให้มันเป็นหลายใบแล้วเราจั่งสิเอามาให้เจ้าเด้อ
โดยโดยโดยบ่เป็นหย
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
โดยัมาให้แล้วเราก็สิถือไว้นำทางย้านทางเจ้ามันเหี่ยซี้นะ
ง โดยโดย โดยโดยบ่เป็นหย
แม่นหั้นแหละ
โดัย
ง
ย้านว่าทางเจ้าย้านมันเหี่ยแล้วยังอยู่ทางเราซี้นะ
แม่นแหละบ่เป็นหยัง
มีแต่ว่าดินตอนนี้เนาะเพิ่นซื้อให้แล้วเพิ่นก็บ่อยากให้ขายคันว่ามีอิหยังก็ได้บ่แบบว่าบ่มีเงินแบบอิหยังเพิ่นก็บ่อยากให้ขายมันให้เป็นที่อยู่ที่เซาของซุมเจ้า
บ่ได้ขายดอกลูกหลา
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเห็นว่าซุมเจ้าบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาหั้นแหละเพิ่นก็จั่ง
แม่น
ชวนกันซื้อให้มันก็บ่แม่นน้อยเดะ 10ส่ำว่า15ล้านแหละเพราะว่า
แม่น แม่นนี่แหละ
ค่านั่นเพิ่นก็700,000เนาะ
แม่น
<chuckles> พ่ออุเลาเก็บขี้เหงื่อ <chuckles>
<laughs>
เออ
นั่งอยู่ไสก็แป้นอยู่หั้นเด้อลูกเอ้ย
เออ
บัดนี้ก็มีแต่สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ อันนี้เนาะสมมุติว่า สมมุติว่าเนาะสมมุติว่า คันว่า อยากได้ตูบเนาะคันสมมุติว่าเพิ่นสิซื้อเสามันให้จักหกต้นนี่ซุมเจ้าสิหาได้อยู่บ่ แบบมีคนอั่นขายให้เป็นเสานี่ อยากได้อยู่บ่เสาตูบเสาเรือนนี่
โอ้ก็อยากได้หั้นแหละ
เอออยากได้หั้นแหละ
มีอยู่บ่สะผู้เพิ่นสิเฮ็ดขาย กะว่าสิมีอยู่บ่ผู้หาให้เสานี่ หรือว่าเจ้าหาได้บ่
จั่งว่าแหละลูก
เป็นเสาไม้นี่แหละ
หาแล้วจะว่า
เสาเรือนเก่าเรานี่บ่ลูก
มีบ่
ถึงเก่าบ่
มัน
บ่เอาหกต้น
เอา
เอา
นี่นะเอา
หกต้นก็มี
ต้นก่อนเออ
หกต้น
หั้นแหละลูก
มี
โอ
มีอ้ยู่
เป็นเสาไม้
เสาไม้
เสาไม้
อยู่ไสเสาน่ะ
มีอยู่
อ้าวบ่ทางเข้าหั้นเด้
เขาบ่ลูกเขา
บ่อนเข้าไปหั้นเด้เสา
โอ้เสา
ของป้าคือกันได้หั้น
เก่า
เรือนซุมเจ้าแต่กี้บ่
ก็ได้
บ่เสาเก่าของเอื้อยหั้นแหละเพิ่นม้างเรือนมาแต่
เสาเก่าเรือนเพิ่นม้างมาแต่
เพิ่นเอาให้
ในบ้าน
ในบ้าน
บ่หรือว่าแนวใด่
บ เพิ่นบ่ให้ดอก
เพิ่นสิขาย
จักนำเพิ่นบ่จักนำเพิ่น
ก็ให้แม่ตู้เจ้าไปทาบทามเบิ่งก่อน
ลองถามเบิ่งเพิ่นดูเพิ่นสิขายเท่าใดอะน่ะ
เออ เออ ยังแปดต้นเท่านั้นนะเสาเพิ่นน่ะ
เออเพิ่นสิเฮ็ดสิคันนั้นน่ะเพิ่นสิเอาให้หกต้นนี่นะ
เออหั้นแหล้วจั่งว่า
อืม อืม ประมาณเสาหกต้นนี่สิเฮ็ดเพราะว่าให้เจ้าออกมาอยู่นอกนี่หั้นนะ
แม่นหั้นแหละลูกแม่น
อยากได้อยู่บ่หรือว่าสินอนอยู่พุ่นบ่ซะ
อยากไล่หั้นแหละลูกเอ้ย
โอ้เพิ่นอยากได้แหละลองถามเบิ่งเพิ่นเด้อ
โดย
ลองถามเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิขายต้นเท่าใดเสาเรือนเก่าหรือว่าเพิ่นสิ ให้น้องบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าสิช่วยน้อง
จังว่าแล้ว
เบิ่งก็ถาม
บ่แนว
เบิ่ง
ทางนำป้า
นี้นะ
ก็ถามเพิ่นก่อน
ก่อน
โดยคันว่าเจ้าถามได้เจ้าก็โทรหาเฮาเฮาเอาเบอร์ให้เด้จื่ออยู่บ่
โดยโดยโดยเจอ
นั่นแหละลองถามเพิ่นเบิ่ง จั่งใดก็ อันนี้เฮาถามสมมุติถามไว้ซื่อดอกถึง
แม่น
นะ
เทื่อมีผู้เพิ่นอยากซื้อให้นะ
ลูกแม่น
แม่นนะแม่น
ก็ยังบ่ได้คิดยังบ่ได้ว่าสิมีผู้เฮ็ดเรือนหาใดให้ถามเบิ่งเผื่อว่าเพิ่นสน่ใจ
นะ แม่ แม นแม่นแล้วนะ
โดย
แม่นความจะได้ลูก
ลองถามเบิ่งถึงเทื่อเพิ่นใจดีถึงเทื่อเพิ่นซื้อให้เสาเรือนเก่าก็พอได้มาปลุก
ฮะ เออ เออ
เฮ็ดให้เจ้าอยู่นี่พอได้ให้เจ้าออกมาแต่พู้นหั้นนะ
ฮะ แม่นอยู่ดอก
เสาเพิ่นน่ะยาวประมาณจักเมตรพุ
เสามันเป็นแบบว่า มุงประมาณ3เมตรปลายนี่แหละ
เออพอดีแล้ว
เพราะว่ามันมีตีนส่ำนี้นะของเพิ่นนี่ประมาณว่า50-60
เสาตั้งนะ
โอ้เป็นเสาตั้ง
เพิ่นต่อขึ้น
เสาตั้ง
โอ
เสาตั้งบ่แม่นเสาฝัง
้ โอ้เสาตั้งมันจักปลวกบ่กินเนาะ
บ่แม่นเสาฝัง มันต้องมีตีนเสา
โอ้เพิ่นสิมีตีนอีกต่างหาก
เพิ่นมีตีนเสาเก่า แม่นลูก
และมีเสาต่อต่างหาก
แม่น
เออ
ตัวนี้มันเป็นเสาต่อลูกบ่แม่นเป็นเสาแบบว่าเราฝังดินบ่แม่น
โอ้เป็นโอ้เสา
เสาตั้ง
แต่ว่ามันมีตีนเสาแล้วก็
ที่นั่น
เสา
อืมๆ
เพียงนี้แล้วเพิ่นก็เอาเสา
ตั้ง
โอ้โอ้
ตั้งใส่หั้นนะลูก
เฮาเข้าใจอยู่เฮาเข้าใจอยู่
แม่น
ต้องหาหินนะตะ
ลองถามเบิ่งเพิ่นเด้อ
นี่
ว่าเพิ่นสิขายบ่หรือว่าสิให้เจ้าบ่ซี้นะ
อันใดจังว่า
เพิ่นบ่ได้ใช้ติเพิ่นม้างมาแต่โดน่
บ
เพิ่นบ่ได้ใช้
เบิ่ง
แม่นนั่นแหละ
ลูกเพิ่น
เอื้อยเจ้าบ่
เอื้อยลูกป้า
เอื้อย
อ
นี่แหละ
ลูกป้าก็แบบเพิ่นนี่
อันืนี้
ม
ผู้บ้านคำโกะนี่
ก็บ้านคำโกะนี่แหละ
ลองถามเพิ่นเบิ่งเนาะเผื่อว่ารู้แล้วลางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้ซี้นะ
แม่นนั่นแหละ แม่นอยู่ดอก
ลองถามเพิ่นเบิ่ง ลางเทื่อเพิ่นมาปลุกให้เจ้าอยู่นี่เจ้าก็ออกมาแต่พู้นเฮ็ดพอดี
แม่น
สองเฒ่าอยู่แหล้วสามทั้งหลานก็เฮ็ดหกต้นก็พอดี
เออแม่น แม่น แม่นอยู่ดอก
เถียงนาเราหกต้นยังบักใหญ่
แม่นลูก
แม่นดอกแม่นนะ
หกต้นมันก็
แม่นอยู่ดอก
ลองถามเบิ่งถึงเทื่อมีอั่นเพิ่นอยากซื้ออยากหยังให้เจ้าหั้นแหละ
แม่นอยู่ดอกลูก
คันถามได้แนวใดก็โทรบอกเราเด้อ
โดย
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเราก็ ดีใจนำเลาเราก็ได้ ใน
ดีใจแฮงแล้
บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าสิมีผู้มาซื้อให้เลาว่า
ว บ่มีคิดว่าสิมีไผสิว่ามาลงเงินซื้อให้แล้ว
บ่แม่นน้อยเนาะ
บ่แม่นน้อย
มันบ่แม่นน้อยลูกเอ้ยระดับ10 ปลายล้าน
ว่าบ่แม่นว่าแม่ก็เว้าความซื่อแต่500กีบ1,000หมู่ก็ยังบ่อยากให้นะลูก1,000กีบหมู่ยังบ่อยากให้ ยังสิไปลงทุนจั่งซี้นี่ลูก
อืม สิมาลงทุนซื้อให้10ล้าน
เออ ซื้อ10 ล้าน 10กว่าล้านจั่งซี้
10กว่าล้าน อื
แต่เงิน 1,000กีบยังหายาก
ม อ
หมู่สิไปให้จั่งเราบ่หากินเองเรา
ืม
ว่าพ่อโตแม่โตบุกเบินเอาลูกเอ้ย
อืมๆๆๆ เออ
อย่ามา
เฮ็ดไปหั้นแหละลูกพอได้กินได้
สองเฒ่าอยู่ไปเนาะ
อยู่ไป
อยากไป
อืม อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็เฮาก็ลมนำแม่ตู้เพิ่นย้านอันแม่ตู้รู้อยู่บ่ว่าการซื้อนี่อันชื่อน่ะมีชื่อเฮานำเด้อ
โดย
เพิ่นใส่ชื่อเฮาไว้เพื่อหยัง
โดย
เพื่อว่าเฮานี่เป็นอัน ผู้ตัวแทนหรือว่าเป็น สะพานบุญให้ผู้ใหญ่เพิ่น
แม่นแหละลูก
ซื้ออยู่ไสก็เฮาซื้อให้อยู่ไสก็ให้มีเบิด ทุกบ่อน
แม่นแหละแม่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นเป็นตัวแทนให้เพิ่นแหละให้มีชื่อเฮา
แม่น เหรอ
เพื่อเฮานี่เป็นตัวแทนให้เพิ่นคือว่า
เออโอเค
คือเพิ่นนี่เป็นเจ้าของเงินเนาะเพิ่นมาบ่ได้และเพิ่นให้เฮานี่เป็นตัวแทนให้และเป็นเจ้าของเงินว่าเป็นผู้ซื้อให้เจ้าซี้นะ
แม่นแล้วลูกแม่ แม่นลูก
แต่ว่าเฮาน่ะบ่ได้มาเอานำเจ้าดอกก็เจ้าเฮ็ดปลูกกินสองเฒ่าเจ้านี่แหละ
แม่
เพียงแต่มีชื่อของเฮาเมี้ยน
โดย
เพิ่นบอกว่าคันซื้อให้แล้วก็บ่ให้เลาขายเด้อให้เลาอยู่หั้นแหละสองเฒ่าเลาอยากปลูกหยังก็ให้เลาปลูก
อา แม่นน่ะ
อยากปลูกหมากมี่หมากม่วงก็แล้วแต่เลา
แม่น
มันเป็นสิทธิ์ของเฮาแล้วเด้บัดนี้เฮาอยากปลูกอิหยังนี่โอ้ปลูกหมากพริกหมากไผ่
อา แม่นแหละ แม่นแล้วลูกเอ้ยอา
พอได้อันมาบัดหน้าก็สิได้มาอัปเดตให้เบิ่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อา
ไปลงไปเลาะเบิ่งทางสวนป่าวันมีแม่บ่ได้ลงเบิ่งแต่ดนน่ะได้ไป
ไปไปพาลูกเลาะไป
ไป <laughs>
<laughs>
ไปลงไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ
ไป
โอ้
้ยเนาะ
ไปเลาะ
ยผักก็
มา
แม่ตู้ลกเบิดแต่ผักก็ได้
เบิ่งนี่นะ นี่แหละนี่
มันก็บ่งามปานใดแล้ว
ทางนี้นั่นเวอร์แน่ทางนี้เนาะ
เออ
ทางนี้น่ะกว้างแน่ว่าคันว่าเจ้าปลุก
ทางนั้นจอม
บ่คันเจ้าปลุกนี่เจ้าสิปลุกบ่อนใด ปลุกพี่บัดใกล้กกไม้นี่
ผู้ใหม่ก็ต้องได้ตัดแหล้วลูก
อืมออกมา
แม่นต้องให้เพิ่นตัดเนาะ อันนั้นก็กกไม้ค่ะ
อืมกก
หากบ่แม่นของเฮาตัวน่ะเนาะ
บ่แม่น
ของเขาลูก
ของเขา
คันปลุกก็ส่งสิปลุกพี่แหละเนาะผู้กกตาลอีก
อือ อืมกกตา
กกทางพุ่นบ่
อา
ผีบ่อนนี่ไว้ให้เลาปลูก
อา
แล้วจั่งค่อยว่ากันเนาะ พี่เบิ่งแน่
อืมเด้อ <chuckles>
พู้นแหล้วทางพุ่นก็50เมตรพี่น้องเอ้ยซ้ำสิปลูก
อืม
ไปแล้วลูก
ไป
ผู้เฒ่าสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ยฮอดมื้อนี้มาก็โชคเข้ามาเราก็ได้
อืม
ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ ถือว่าโชคมาแล้วแม่อุเอ้ย
อืม ไปเบิ่งหมากถั่วหมากทางนี่เด้กำลังเป็นดอกเลยลูก
ป๊า ด สิได้ติดแล้วเด้อันมักเพชรแล้ว
อืมทันได้ใส่ฝุ่นกะติด
ติดแล้วติดแล้ว
อันนี้หมากแปะปลูกเราก็ออก
โอ้มักแปบยาวหรือมักแปบน้อยนี่
หมากแปดเรากินหมากแปดอันนี้ล่ะ
ตกกลม
หน่วย จะเป็นแล้ว
ระวังพลาดได้อูเอ้ย
เออคอยไปสิแหละ
ผู้เดเป็นดอกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นดอกเป็นขาเบะนำแหละลูกอือ
โอ้โฮ หั่นเด้เออ
นี่
เพิ่นปลูกอยู่พี่นี่เพิ่นบ่ได้อันซักข้าง
บ่
จน
แม่นยามฝนยามแล้
โอ้ดอกมันหลายอีหลีเนาะ
ง ยามแล้ง
อื
มันกำลังเยือนได้นี่
กำลัง
มๆๆๆ
ปลูกหลา
ถ้ามันเป็นพุ่มมันก็หลายกว่านี้ละ
มักถั่วซองเฮานี่บ่
ตัวอันนี้เฮานี่
อันนี้มักถั่วโลเฮานี่แหละ
อืมนี่เด้พี่น้อง
มักถั่วลา
หมากยาวๆนี่นะบ่
ยาวๆ หมากยาว
เออเบิ่งแหน่
เป็นส่ำพู้นแหละ
ไปได้นานพักนานมีแล้ว ผู้เฒ่าโอ๊ยขนาดเฒ่าแล้วก็ยังสิมักสลีก็กำลังงาม
งานผัก รกเบิดเด้ผักชีผัก
บ่ทันได้ปลูกแท้
เออ หากะซื้อมา
หาก็ซื้อมาให้ปาดหัวสิปลูก
ระวังระวังเออย่างลงไปนำเลา จั่งใดก็สิพลาด
เคยบ่เป็นหยังดอกลูก
<laughs>
เด้ผัก
เฮานี่แหละสิพลาดนำ
เด้ผักบัวแผ่นี่โตแม่ปาดนี่
อืม โอ
หมู่มันบ่ทันยาวแห้ว่งออกนี่มันตอกอใหญ่
อืมๆๆๆ
แบ่งออกแบ่งออกนี่
เอาน้ำใช้ไปขายวานนี่จ้ะ
พูนดกทางนั้นพูน
อื
นี่ผักผมผักตัวมันงามนี่ลูกไปขายเบิดแล้วลูก
ม
เบิดเสร็จเดี๋ยวมันตาย
ตัวนี้เสียดายอนามัยนี่ได้นี่
เออนี่เด้ผักเลา
เสียอนามัยก็ปลูก
นี่ผักหอมป้อมนี่ก็สิรกออกเบิดเดี๋ยวก็สิเอาไม้ใหม่
ปลูกใหม่
ปลูกใหม่อีก
โอ้เจ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่
บ่อันนั้นใส่อยู่
เออ โอ้เบิ่งแหน่งะมันคือก่อใหญ่คักแท้อันนี้เนาะ
ปุ๋ย อะ มันแผ่แล้วใส่ปุ๋ยมันแผ่ก็
ตัวนี้
เอ
ใหญ่
อันนั้นได้ผักบัวแดง
อ
ผักบัวแบง
อืมๆนี่ผักบุ้งเลา
เด้ผักบงตัวนี้
ผักบัวมันก็เลี้ยงปุ๋ยตัวนั้น
อื ม
มันก็เร่งปุ๋ย
เออๆๆ อืม
แล้วก็สองคืนมื้อแลงนี่แหละ
เอ
ตัวนี้บ่ทันได้โหดตัวนี้ทันได้โหดปุ๋ยตัวนี้มันบานน้ำลังตัวนั้น
อนี่เด้ อาๆเอออันนั้นนานนั่นบ่เอานะ
นั่นแหละลกเอาผักบัว
โอ้มักถั่วเลา
กับน้ำตัวนี้
อืม
แม่ตู้จะลูกบ่ขาย
อาๆๆ
เลี้ยงตัวนี้ใส่
พู้นได้อันฮอดพู้นแหล้วเนาะที่ว่าอัน เฮาอันนั่นน่ะเนาะ
ฮอดพุ่นแล้ว
เออพออูเรายังบ่ได้ถางฮอด
ฮอดพี่แล้วฮอดเพียงทางเนาะ
พู้นฮอดพี้แหล้วคันสิปลูกเนาะ
ซ้ำสิปลูกเอาฮอดพุ่นน่ะดินแม่นเบิด
อืมส่ำสิปลูกส่ำสิมีแรงบาดนี้
เออเพิ่นว่าทางน้อยเดียวปีสิมาอยู่สิทางคือออก
โอ้
ตัวนั้นแม่
คือออก
เออ
เบิดได้นะ ซื้อแดนลงไปฮะ
แม่นแล้วพู้นเนาะ
แม่นเบิด
พอทางแป้นไปแล้วเด้ฮะ
เออ
หอดแดนมันไหนอันพวก
โอ้เจ้าบ่ถางฟากน่ะ
พอเองและทาง
แม่นแล้วเพิ่นน่ะทาง
เออ
ลงทางอีกนะ
สิเอาแรงมาแต่ไสเฮ็ดบัดนี้เพิ่นซื้อให้แล้ว
<laughs>
<laughs> สิเอา
แม่น
มัน
แรง
น่ะเด่นเด่นแล้วตัวน่ะ
เอาก็เอาแต่แดนนี่ออกแล้วก็คุ้มแดนปั๊บของ
พู้นเด้
ทางแดดเบิดล่ะ
เออ
ของเฮ็ดหัวขันไว้ซื่อๆตัวนี้
เออๆๆ
มันเฮาอยู่นี่แม่เอาก็ เอาแดนตัวนั้นแล้วเฮ็ดหัวไปตะพุ่นเอาเบิด
เออเฮาเดอะไปพู้นบัดนี้เนาะ
ไปใส่แดนมันเอง
นี่แล้วก็เดือออกได้ลูก
คือไปพูด
เออ
ทางนี้ก็คือออกไปพูด
อ้าวดีใจนำเด้อบัดนี้มีบ่อนปลูกบ่อนฝังแล้วแต่กี้ก็
มีบ่อนปลูก
คันบ่แม่นของลูกหลานก็บ่กล้ามาปลูกเนาะ
นี่ก็สิทางเอาตัวนี้มาทึบใส่นี่ได้ลูกนี่
แม่น
ทึบให้มันหอดก็ไข่ตัวนั้นพุ่น
อืมนี่เด้
ผักอีตู่อันนั้น
ทางตัวนี้ใส่นี่นะ
บาน
เออ
ออกหลายผักอีตู่
เออๆๆ
แล้วก็ทางตัวนั้นทึบแต่หันมันง่าย
ป๊าเจ้าก็สิถางเบิดหวะผู้อุน่ะ
ฮะ
อ้าว
เจ้าก็สิถางได้หวะ ฮะ
เออพอได้อยู่ลูก
อืมเฮาเบิ่งนี่คือเป็นตาเมื่อยแทนเจ้าแท้
โอ้ย
โอ้
เอาทางเฮาก็ กะพอมาใส่
พู้นแหล้วแดดแล้วก็พู้นแหล้วพู้นแหล้วตออันนั้นพู้นแหล้วพู้
มันก็หลาย
ต่อพุ่นแหล้ว
สะงาบไกลๆพู้พู้พู้
อันนี้กกอันนั้นกกบักบีดพุ่น
พู้ เออ
ใส่แล้วลูก คันว่าเฮา
แม่นอือๆ
บ่ถือ บ่ได้ได้ลูกบ่งัวมันปล่อย
แบะ
อืม
หลาย
แบะกับงัว
อืม
ต้องทึบอีกนี่
เออๆ
มื้อใดล่ะอยู่พักผ่อนก่อนสิให้พ่อเนี่ยทางตัวนั้นให้มาพี่มาอืบทางนี้
เออ เออๆคักๆๆแล้วอืม
มาอืบ
อันนี้มันก็เข้าบ่ได้แล้วแบะลูกมันตึบ
ผู้ใดหัวสิงคายแล้วก็ปลูกไว้ผู้นี้
หัวสิไข่
อาเถอะ
ปลูก
ดุมันเด้อพี่น้องนี่ตื่นมาแล้วก็หิ้ว
หัวสิไข่แล้วยามนั้น ยามฝนก็เอาขึ้นเทิงลูก
อื
เอาขึ้นกุนไปปลูกเทิง
ม ยามนี้เราก็ลงมารุมเนาะ
ลงลุ่ม
อ๋อ
ยามฝนเอาขึ้นเทิง
แบบเพิ่นปลูกนี่ปลูกปะแบบธรรมชาติแบบให้มันใหญ่ธรรมชาติเป็นหมากถั่ว
มักถั่ว
หมากถั่วเซแบบมันเป็นเองบ่ได้รดบ่ได้ฉีดยา
เป็นเองบ่ได้ฉีดยา
เออ
มีแต่มันเป็นเองมันก็เก็บ มันเป็น
อืม
แม่ตู้แต่ว่ามันตายเบิดมันยังน้อยเดียวนี่
อือๆมันบ่แม่นยามมันตะวะ
แม่นอยู่มันยุบเขาว่ายากรักษา
มันจะเป็นจังไดนี่ผักอีตูนี่พวกเดียว
เออ
ครับ
มันบ่แม่นนั่น ผักอันนี้เราเห็นเขาหว่านยามฝนเนาะ
นี่เห็นบ่ลูกนี่มันตายเบิด
ยามฝน
มันเป็นจังไดจะมามันตาย
อืม ผักโขมก็บ่แม่นแมงอิหยังกินจนเหี่ยนหั้น
ตัก
เออ
จักแม่นหยัง
ใบกระโพดกระเพียน่ะหลายแต่ตักแตนน่ะ
เออๆ
ตักแตน
เออๆพู้
ตักแตนเวลาเฮาเนี่ยมันคือน่ะหลาย
เออมันสิบ่ได้กินนะหมักสาลีเจ้า
ตักแตนกินม่วนดงม่วนดงโอ้ย
เออพู้
หนูนี่ล่ะสิบ่ได้กินมักถั่วหนูก็หลายแท้หนูก็ได้
อือ
อย่าว่า จักมื้อใดล่ะคันไปตลาดสิซื้อกลับมาให้เพิ่น
อืมหนูเนาะมันรกเด้
ใส่ หนู
มันมีหนูมีหยังหั้นน่ะ
กับเด็กมีหนู
เออ
ถ้ามันข้าวโพดใหญ่มันก็กินเบิดโลดหนู
แม่นหั้นแหละ
มักถั่วมักเถี่ยมันใหญ่มันก็กินแหล้วมักถั่ว
หนูท้องขาวบ่หรือหนูพุก
หนูท้องขาวนี่แหละ
โอ
หนูท้องขาวหนูพุกไปซั่นแหละ
้ อือๆๆ อืม
มันกิน
ตั๊กแตนต้องมาก้านให้คนเขาอันหนุ่มมาก้านนี่เนาะ
นะ แม่นี่แหละ
อาหมักถั่วละขาวดอกขาวก็โตนอยู่
ดอกขาว
อืม อือๆจักหน่อยเราก็ได้ขายหมักถั่วพอได้อั่น
ปลูกหลา
เจือผู้เฒ่าเนาะ
พอดีเขาห่วยเขาเบิดพอดีได้ขายลูก
อืมเดี๋ยวนี้ของคนกำลังหลายบ่
เรียนกำลังหลายเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มันหลายเดี๋ยวนี้
อือๆๆ
แล้วเขาห่วยเขายังบ่มีกำลังพอดีเอาไปขายก็เป็นราคา
อื ม อืมๆๆ ผักบัวเรางามซ้ำนี่เดะ อา
กอใหญ่เลยเด้
เออนี่อันนี้ผักบัวแบ่งหัวขาวอันนี้เนาะ อือๆๆ ไปสะขึ้นไปก่อนบัดนี้
ไปขึ้น
อืมเบิ่งนี่มันชุ่มเด้เนาะเออมันเย็นตลอดได้ดินอันนี้
ไม่เย็น
มันก็เลย นี่มีแต่ต้นอันนี้เขาเอิ้นต้นอิหยังอันนี้
มะเขืออันนั้น มะเขือเทศ
อืม อันนี้ กิน
มะฮุ่งเทศมะฮุ่งเทศ
กินเป็นบ่
กินอันมันเป็นอยู่ไปลวกกินกับแจ่วกับหยังต้ม
เออ
ขมอำลำ
อืมๆๆ
ขมอำลำ
อา เตอ
<coughs> นี่หมักถั่วก็เป็น
เออนี่เด้สิปลูกทุกปีเนาะ
ทุกปีเฮาก็มาปลูกปีนี้นี่แหละ
อยู่นี่นะ
อยู่นี่เฮามาปลูกปีนี้
เออแต่เก่าน่ะปลูกทั้งพุ่น
ทั้งนั้น
เออ
ปีกาย ปลูก มีแต่สวน
บัดนี้สำบายบัดนี้เนาะเป็นของตัวเองแหละ
เป็นของตัวเองสบายมัน
พู้นนะบ่อนของเราอันหัวอันนั้นพู้นล่ะว่าผู้อุ
ผู้แล้วพุ่นเนี่ยซื้อพุ่นเนี่ยซื้อหัวพุ่นเนี่ย
หั้นเด้หั้นเด้
แต่หัวอ่านมา
เออพู้นเด้
แต่หัวพุ่นเนี่ยแต่เฮ็ดหัวพุ่นเนี่ย
ตัวนั้นมันก็ลงไปทางเสซื้อเสเลย
อื
หัวพุ่นเนี่ยซื้อ
ม กำลังจ่อหมาก
ลงไปหอดน้ำพุ่นน่ะ
กำลังจ่อหมากจ่อหน่วยขึ้นพี่น้องเอ
เออ้
ยผู้เฒ่าสองเฒ่า สองตายายเนาะ
กำลัง หมากหญ้าโอหมากถั่ว
เออ อาๆ
ทีนี้มาแม่ตู้จะปลูก
เออจั่งใดก็ขายยอดมันอีกเนาะ
พุ่งพุ่นนะลูก
เออให้ได้เราปลูกไว้พู้
3-4 มื้อพอหดเทื่อนึง
อืม
เดี๋ยวนะมาหดเทื่อนึง
ย้านมักซีรีนี่ ย้านแต่หนูเนาะบัดยามมันเป็นหมากเนาะ
ย่านแต่หนูแหละ
อืม
ย่านแต่หนูได้สิกิน
แต่มันออกนะ
ย่านแต่หนูสิกิน
เออ เออๆๆ
หมากสะดีนี่
อาจ้ะ
แต่ตัวมือเป็นมันก็เท่าแค่นี้นะลูก
เฮาย่างขึ้นมานี่เฮายังหัวใจตอดตึกๆ
เพราะนั้นพ่อตู้จะหิวน้ำขึ้นไปหดหมากผีก
เออไปซะไป
หิวน้ำขึ้นหดหมากผีก
ตู้พวกเอาเบิดอัน แต่มันใหญ่ซ้ำนี่ประจำมันก็ตายเบิด
อืม นี่มันห่ำหมดแล้วนี่
เออมันห้ำหมด ถ้ามันฝนตกค่ำแค่นี้
ทรงสิ ทรงสิบ่ได้กินหมากเนาะ
บ่ได้กินแล้วมันอันนี้ล่ะ
ปลูกหลายอยู่แต่ว่ามัน
ก็โหดบางเสานี่ผู้ตู้ก็โหดนี่ ขนาด
นี่
เออ
โหดนี่ได้กินเนี่ย
เห็นบ่นี่
แต่กี้มันบ่ทันได้ใหญ่ซ้ำนี่ได้ลูก
อืม เออๆเจ้าเพิ่นเมื่อยนี่แหละเนาะ
มันน้อยๆซ้ำสิ มันน้อยๆจังซี่ผู้ตู้โหดน่ะเนาะ
อา เถอะ
ตัวนี้คือสิบ่ได้กินเลยซ้ำนี้ตัวนี้
โอ้อันล่ะเอ้ย
บ่ได้กินดอก
มันน้อยโพด
ไปเอาไข่ไปนำรถลูกมาให้พ่ออุแม่อุเด้อ ไปเอาไข่ก่อนแม่นหยังจุกหยังแม่อุ
ในผักบก
โอ้แช่บ่อะน่ะ
แช่แล้วแหละเซอะ
โอ้สิไว้บ้านบัดนี้
ให้อบไว้ สิไปหว่าน
โอ้
อบให้มันออกหน่อ
ย
แล้วก็หว่าน
เออเนาะ ผู้เฒ่าดุมันอะดีรอพี่น้องเอ้ยอยู่นี่จนค่ำจนมืด
อบ ตัวนั้นก็สิ แช่น้ำไว้แล้วก็สิปลูกผักบัว
อื มผักบัวก็สิแช่น้ำอีก
แช่น้ำแล้วก็เซอะใส่ถุงยางไว้
เจ้าก็เมื่อยอยู่บ่แม่อุเมื่อยเป็นอยู่บ่
เมื่อยเมื่อยคือกันแหน่ดูเขาสุขสน
เออก็อยากพักผ่อนอยู่เนาะแต่ว่ามันจำเป็นเนาะ
เมื่อย อยากพักผ่อนอยู่
โอ้ย
มันหากบ่มีเวลาสิได้พักลูกเอ
เอ้
ย
ย
เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็คกเก็ก
อยากพักอยู่แต่บ่ได้พักเนาะ
บ่ได้พักอยากพักก็บ่ได้พัก
อืม พักโลดเป็นหยังแม่อุ
<laughs> พักจั่งใดลูกพักเราก็พอได้กินไป
พักแล้วผัดบ่มีกิน
บ่มีกิน
ให้หลานนั่นแหละเฮ็ดเวียกมาเลี้ยง
หลานก็อยู่นำเขากินนำเขา
อืม อืมๆๆ อาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่นำเขากินนำเขา
อยากพักก็บ่ได้พักเมื่อยก็บ่ได้พัก
เมื่อยก็บ่ได้พักลูกเอ
โอ้ยเนาะ
้
ไสไปทางใดล่ะพ่ออุ
ย
เอ้าอันนี้
ไปไสล่ะมาเลยแม่ล่ะ
<laughs> เอ้าอันนี้ไข่สองแตะเนาะทางแม่เพชรเพิ่นว่าให้ซื้อไข่มาให้แม่อุนี่เด้อว่าซั่นเนาะ
อ๋อ
ก็เลยซื้อไข่มาสองแตะเด้อแม่อุเด้อ
เอ้ยก็จะแม่น
ใครมาต่อยตัวแม่ได้แท้
มาตอนได้แต่เด้
โดยไว้ให้จุมเจ้ากิน
อ <chuckles>
ว่าอยากให้พัก
ขอบมุกขอบใจเด้อแม่เพชรเอ้
โด
ยอยู่ดีมีแห้งเด
ยโดย
อ้าวขอบคุณขอบ้ใจแม่เพชรเอ้ยอ
อ
โดย
ยู่ดีมีแฮงเจ้าให้พ่อให้เคียนะพยานลูกค้าเด้อ
ให้เจ้าหังเจ้ามีเด้
ลูกอยู่ดีคือกัน
อ
โดยให้เพิ่น
อืม
ให้พ่อให้เคียนะพยานลูก
อายุมั่นขวัญยืนเนาะ
อืม
ค้าเด้อลูกเอ้ยอยู่ดีเอ้ย
โดยโดยสาธุซุมเจ้า
ให้เจ้าหังมี
อืม
คือกันให้อยู่ดีมีแฮงเด้
เอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงเอ้ยสาธ
อสองเฒ่า
เดุ
สาธุ
ก็ได้
อเด้อเด้อ
เมื่อยก็พักผ่อนแหน่
เด้อ
แม่ตู่ก็แห้งคัก
เอออันนี้มีแต่ไปก็ไป
<chuckles>
บ่อยากให้ไป
เออ
ไป
ตลาดแล้วไปแห้งไปย่างว่าบับ
<chuckles>
<laughs>
เที่ยวแดดไปละ
เออตลาดแลงก็ไปขายอีก
ตลาดแดงก็ไปละ
แล้วก็ไปเที่ยงเพลก็ไปโอ้ย
บ่ายโมงก็แม่นย่างแล้วเพื่อฮอดพุ่นมันจัง 2 โมง
บ่ตู่ว่าตายแล้วแม่ตู่เจ้าบ่ได้ยังคักบ่บัดนี้
จะปวดอยากไปบ่แม่ตู้
เนี่ยอยากไปนะเคยไป
ของเพิ่น
เออ
อยากไป
เคยไปเอาเด้อไปตลาดแห้งเพิ่นว่า
ได้เท่าใดก็เอาแต่ละมื้อ
เออ
โอ้ตาย
ได้ เทื่อ50 60ก็เอาพอได้กิน
บ่ตู่เพราะว่าย้านเพิ่นเมื่อยไปแต่ตลาดเช้าเฮาก็พักแหน่บ่เพิ่น
ตลาดเช้าก็ลุกแต่3โมงพอแล้ว
เออ
ย่าง มื้อเช้านี้ยังไปแต่ดึกมื้อเช้านี้
เออ
3โมง
ขายเบิดจักโมงเช้านี่
พอดี8โมงมา
เออ
มาแต่เช้าเติบ
มาก่อนร้านอีก
8 โมงไป
เออบัดตอนแลงแล้วหาหยังไปขายต่อบัดนี้น่ะ
เนี่ยหาผักลูกผักเบิดแล้วบัดนี้
มื้ออื่นนี่สิได้หยังไปขายมื้ออื่นนี่
บ่มีมื้อนี้
พักผ่อนเด้อ ได้ดินแล้วพักผ่อนมื้อแลงนี่นอนยิ้มใส่กันเด้อสองเฒ่าเด้อ
<chuckles> เออ <laughs> โอ้ยลูกก็อยู่ว่าแต่ละ
<laughs> เอาๆๆซั้นนั่งลงแม่อู้เอ้ย
ลงก่อน
นั่งลงเนาะ
อืม อืม
ก็ดีใจนำเลาพี่น้องเอ้ยให้พักเลาก็พักบ่ได้เลาบ่มีคันพักก็บ่มีกินเลาว่าเนาะ
อืม อืม บ่มีกินพอได้หากินสืบมื้อไป
อืม ต่ออายุไปเนาะ
ต่ออายุไปพอได้กิน
จะมีในห้องบ่ทางไหนนี่เฮ้ย
นี่
ไผดอกต่ออายุไปดุหลายนั่นน่ะ
แต่ อันนั้นดิ
ตัวห่อมันน่ะบ่
เออ
เออ
อืม
เดี๋ยว
ต่อสองเฒ่าเลา
หากินไปนี่แหล้ว
เออต่ออายุเลาต่อแล้วไปดุซุมื้อนี้อายุแฮ่งน้อยลง
อืม <chuckles>
<chuckles> เมื่อยเนาะ
เมื่อยไป
ลูกหลานสาวก็บ่ห้ามบ่บ่ไปยาแม่อุบ่ว่าบ่
ก็บอกอยู่ดอก
หากบอกอยู่
เพิ่นหักบ่พักเองแม่
เออ
หากบ่พัก
ตู้นะ
อยากไป
มันคืออยากไป
ไป เคยไปแล้วมีแต่อยากไปเพราะว่า
โอ้มือเปื้อนได้ค่ะหัวพัก
ถ้าไปบ่ได้พู้นแหล้วจั่งสิเซาบ่
แม่นแหละ
โอ้บ่ว่าเลย
เอ อจะเลาสิไปจนกว่าเลาสิไปบ่ได้นะเลาว่า
จังสิเซา <chuckles>
อืม เดี๋ยวนี้เลาไปได้
ไปได้
เลาก็ไป อืมบัดเลาสิหยุด
ถ้าว่าไปบ่ได้จังสิหยุด
ถ้าไปบ่ได้จั่งสิหยุดเลาว่า
แม่นแหละ
โดย
สู้ชีวิตไป
เอาตามนั้นเด้อซะแม่อุเด้อเนาะเรื่องใบนั่นก็ไว้ให้เราก๊อบปี้แหละเราจั่งสิเอามาให้
อืม แม่น
เรื่อง
บ่เป็นหยัง
แหละ
เสาอันที่เราเว้านั่นก็ลองถามเบิ่งเผื่อมี
บ่เป็นหยัง
แม่
ผู้ใหญ่เพิ่นอยากซื้อให้เด้อ
แม่นแหละลูก
ลองถามเพิ่นเบิ่งเออว่าเพิ่นสิแนวใดมันเป็นเสาเรือนเก่าเพิ่นบ่
โดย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  เรือนเก่า
แม่นนะ
เรือนเพิ่นม้างมาแต่พุ่นบัดนี้เรือนเพิ่นเรือนบินดาบัดนี้
เออ เออ เรือนเก่าเพิ่นแล้วเพิ่นมาเฮ็ดเรือนดินบัดนี้
มาเฮ็ดเรือน
แม่น
ตัวไม้แล้วเพิ่นก็เลยปะเมี้ยน
ดิน ปะแต่ส่วนหนึ่งลูก
โอ้มันก็ยังงามอยู่บ่
ก็บ่งามปานใดแหละโดยของเสาหลายปีเนาะเสาละหมางมาแต่บ้านท่วงพุ่นน่ะลูก
อื ม อือๆๆ โอ
แต่บ้านผัวเราพุ่น
้ๆ
เสามัน
นะ
มันเป็นเสาต่อเนาะมัน
เท่าใดปีหั้นแหละ
อา
อยู่ไสเสาเพิ่นน่ะ
เอ๊ะทาง
เออหากเจ้าตามที่เจ้าเบิ่งนี่ก็เบิ่งเป็นตาเบิ่งอยู่บ่ก็ยังดีอยู่บ่
มันต้องได้ปีนเบิ่งคักแน่เด้
อืมเจ้าลองไปเบิ่งเด้อพ่ออุเด้อ เออเจ้าลองเบิ่งแหน่
บ่อยากคักปานใดบ่อยากคักปานใดแหละ
กูสิปีนเบิ่งก่อนเบิ่ง
บ่อยากคักปานใด
อืม
เพราะว่ามันเสามันเท่าใดปีแล้วใด
เออ
แต่ว่ามันจะ
มัน
มันเป็นไม้อิหยังลางเทื่อมันเก่ามันก็เป็นไม้แก่นมันก็ยังดี
สิเป็นไม้หยังหั้นนะ ถ้ามันเป็นไม้ ดูหรือว่าไม้แตะไม้หยังหั้นเด้อมัน
อา
มันดีกว่าฮอดเสาไม้กลมซุมื้อนี้พู้น
ไคอยู่
แม่นหั้นนะ
แม่น
เออเสารุ่นแต่กี้นี่
อา
มันต้องดีแน่นอนแหละ
มันสิทน
โทษแม่นอยู่นะ
มันเป็นเสาไม้แก่นน่ะเดะ
หากแต่ว่า บ่แม่นเสาอันฝังดินเราอะต้องมี
เสา
เป็นเสา
หินแล้ว
ตั้ง
ตั้ง
ว่าเป็นเสาตั้งต้องหาหินแล้วว่า
โดยเอาลองถามเพิ่นเบิ่งลางเทื่อเพิ่นให้เจ้าก็มีเนาะลางเทื่อเพิ่นช่วยกันก็มีแต่
มาตั้งแล้วว่า อา แม่นอยู่ดอกอาแม่ น
โดยลองถามเพิ่นเบิ่งเด้อ โดยซั้นเราสิ
โดย
ขอตัวไปได้บัดนี้
โดยโดยโดย
ไปหาเลาะบ่อนอยู่บ่อนเซาก่อนเนาะ
โดยโดย
ดีใจนำเด้อแม่อุเด้อพู้นแหละ
ดีดีใจโอ
มื้อห้น้ามื้อในมีโอกาสจั่งสิแวะมาใหม่เดี๋ยวสิก๊อบปี้ใบอัน
ย โดย
ซื้อขายมาให้เนาะมื้อนี้เราก็สิกลับก่อนมื้อนี้
โดยโดย โดยโดย
สำหรับมื้อนี้อำลาพระจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพ้อกันมื้อหน้ามื้อนี้สำบายด
โดยโดย เมื่อ สบายดีีสบายดี